เตรียมรับพร วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 เมษายน แรม 13 ค่ำ เดือน 5 วันโกน วันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้ แรม 14 ค่ำวันพระ เดือนขาด ไปหนึ่งวัน นับตั้งตามจันทรคติ วันแรม 14 ค่ำ พระจันทร์จะมิดหมด กลางคืนมอง ไปบนท้องฟ้าจะไม่เห็นดวงจันทร์ นั่นแหละวันสิ้น เดือน โดยจากการดูพระจันทร์ พระจันทร์ เต็มดวง แสดงว่า ขึ้นเต็มที่ขึ้น 15 ค่ำ <laughs> แต่วันที่มืดมิดนี่บางเดือนก็ 14 วันบางเดือนก็ 15 วัน เดือนนี้ ตั้งแต่ค่ำจนกระทั่งเช้ามืดนี่จะไม่เห็นพระจันทร์ นะ สิ้นเดือน มนุษย์ก็เอาพระจันทร์ เอาพระอาทิตย์ มาเป็นการกำหนด เวลา ที่จะได้สนทนาพูดคุยกันถูกว่า หมายถึงวันไหนเดือนไหน หาอะไรมาเป็นสัญลักษณ์ เพื่อการสื่อสาร อันนี้ก็ เป็นของสมมุติหมด วันเดือนปีนี่ของสมมุติหมด มาตกลงกำหนดกันเอาเอง ไม่ใช่จักรวาลธรรมชาติกำหนดมาหรอก ปีมะเสงมะโลงมะเมียมะแม่อะไรเหล่านี้ มนุษย์มากำหนดกันเอาเอง แต่ตัวพระจันทร์พระอาทิตย์เอง ไม่มี กำหนดกฎเกณฑ์เหล่านี้ โคจรหมุนรอบดวงอาทิตย์ของมันไปเรื่อย ตามแรงเหวี่ยง ตามแรงเหวี่ยงของ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่มันใหญ่มาก มีอิทธิพล ที่จะทำให้ ดาวเคราะห์ต่างๆหมุนกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแม้กระทั่งโลกของเรานี่ ก็หมุนด้วยอิทธิพลของดวงอาทิตย์ แล้วแต่มันจะทำให้เร็วให้ช้ายังไงครับเป็นธรรมชาติของมัน เราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มาอาศัยอยู่บน ผิวโลกเนี่ย อาศัยอยู่ที่ผิวมัน ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ตายไปอันตรธานไป กาย อันตรธาน แต่จิตวิญญาณมันจะไม่เคยตาย ตรงนี้อยู่ได้มันก็มาอยู่ ตอนนี้ที่โลกเปลือกโลกนี่มันยังอยู่ได้มันก็เลยมี สิ่งมีชีวิตมาเกิด ถึงเวลาที่มันอยู่ไม่ได้ ร้อนจัดหนาวจัด หรือไม่มี อาหารการกิน ให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้มันก็ไม่มา ก็ไม่มีสัตว์มาเกิดอ่ะ มันก็ไปเกิดที่อื่นที่อยู่ได้ต่อไป ไปอยู่ภพอื่นภาวะอื่น ความจริงเป็นอย่างนี้ งั้นเราจะมามัวแต่ ลุ่มหลงงมงาย ประเพณีต่างๆทั้งหลาย บนโลก แค่เพียงประเดี๋ยวประดาวนี่ เขาเรียกว่าติดสมมุติ ไปติดมันไม่ได้ ประโยชน์ที่เราจะได้จากการมา ตุกติ๊กตุกติ๊กเดินอยู่บนโลกใบนี้ก็คือ ทำความดี มาทำความดี ผลแห่งการทำความดีบนโลกใบนี้ต่างหาก ที่เราจะได้ ติดจิต วิญญาณ จิตธาตุ ตัวรู้ ที่มันจะติดไป จิตธาตุดวงใดทำความดีมากๆ มันจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แม้ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ ไปอยู่ที่อื่น มันก็จะเจอสภาวะที่ดี อยู่ในสภาพที่ดี เช่น กายก็สวยงาม การงานไม่ลำบาก ไม่มีงานแบกหาม เช่นเทวดาหรือพรหม ไอ้งานที่จะต้องมีการแบกการหาม การดึงการลาก การขนการเคลื่อนย้าย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเหล่านี้ มันคือความทุกข์นะ มันไม่ใช่ความสุข มันคือความทุกข์ เรามาอยู่ในสภาพ ที่จะต้อง มีการงานอันเป็นทุกข์ จะต้องหาอยู่หากิน เนี่ย หายากหาเย็นด้วยนะ ไม่ใช่หาง่ายๆ วันนี้จะเอาสัก2 ล้าน เดินไปถึงที่ต้นไม้แล้วก็ เก็บมา <laughs> ต้นเงินต้นทอง ไม่มี โอ้ย ต้องไปทำงานยากเย็น แบกนู่นหามนี่ กลางแดดกลางฝน ก็ต้องทำ ทำเสร็จแล้วก็ได้กระดาษสมมุติมา20 บาท 30 บาท 100 บาทว่าไป <laughs> เนี่ย เรามาเกิดแล้วอยู่บนประเพณีที่มันมีความทุกข์ เบียดเบียน เทวดาเขาไม่มี เขาเดินไปที่ต้นสารพัดนึกได้จริงๆ เทวดาชั้นดาวดึงส์ ปรารถนาใดๆสำเร็จด้วยการนึกคิดก็เสร็จแล้วไม่ต้องใช้บ่าใช้แรงงาน แบกหาม ไม่ต้องไปแลกด้วยหยาดเหงื่อ แรงงาน ไม่ต้องไปนั่ง ถูกเขาข่มเขาขู่ ไปนั่งสู้ฮกใครๆแล้วถึงจะได้มา ไม่ต้อง บุญของเธอที่ติดอยู่ในจิตเธอนั่นแหละ ไปถึงก็นึกเอา นึกเอาปรารถนาเอาก็จะได้ดังใจนึกใจปรารถนาเนี่ยพวกเทวดาดาวดึงส์ ชั้นที่สองเนี่ย ป่วยการที่จะกล่าวถึงชั้นที่3 4 5 6ก็คงจะ เนรมิต สิ่งต่างๆทั้งหลาย ได้โดยไม่ยาก เพราะ ผลของบุญพลังของบุญที่ติดอยู่ในจิตธาตุ ของเขา แล้วเขาไปสร้างไอ้ผลบุญ ให้ติดจิตธาตุจากที่ไหนมา ในสมัยที่เขาเคยเป็นมนุษย์นี่แหละ เคยเป็นคนเป็นๆเหมือนกับพวกเรานี่แหละ เขาได้ทำความดีไว้ เลยมีอานุภาพเช่นนั้น แม้ตายจากมนุษย์ไปแล้ว อานุภาพที่ดีๆเหล่านั้น ก็ไม่อันตรธานไม่สูญหาย ความจริงมันเป็นอย่างนี้ ธรรมะมันเป็นอย่างนี้ อย่าไปหลงเตลิด เปิดเปิงไปกับโลก ซะจนไม่ลืมหูลืมตา ทุ่มเท ไปกับโลก โดยไม่คำนึงถึงบุญถึงบาป ถึงความชั่วความดี จะไปเสียใจในภายหลัง นะ หลังจากตายไง ว่ารู้งี้ ฉันก็มีเวลานะจริงๆแล้วนะที่จะทำความดีอะ แต่แม่ ไปมัวเพลิดเพลิน ดันมีเพื่อน มีฝูงหรือว่ามีสังคมหรือว่าหมู่บ้านที่มันไม่สนใจในบุญในกุศลซะ รอบๆบ้านมันไม่ค่อยทำกันนะ ไอ้เราก็เลยเรื่อยเฉยไปตามมันด้วย ไม่ทันแล้ว เอาว่าไปรับกรรมเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่เนอะ มันคืออย่างนั้นนะ มันพวกเราอย่าให้เสียชาติเกิด มา ในปัจจุบันนี้ ทำความดีใครจะว่าไงช่างมันนะ ใครมันจะว่างมงายอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเถอะแม่คุณพ่อคุณ ช่างอาจหาญเหลือเกิน วิพากษ์วิจารณ์ วิถีพุทธเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเลิศกว่าพระพุทธเจ้าอีกเหรอ มันมีตำแหน่งที่เลิศ มันมีจิตที่เลิศ ที่ฉลาดกว่าพระพุทธเจ้าอีกเหรอในอนันตจักรวาลเนี่ย ไม่มีอ่ะ ในผู้ที่พูดนี่เราก็เห็นมันอยู่มันใครกัน เดี๋ยวก็ถ่ายหนักเดี๋ยวก็ถ่ายเบาอยู่เงี้ย แต่พูดจาโอหังเหลือเกิน เราก็เอามาพิจารณานะถ้าได้ยินได้ฟังจากใคร ถ้าเราวิถีพุทธแล้วก็ทำตามพระพุทธเจ้า ไม่ได้มาทำตามโวหารของผู้อื่นๆเหล่านี้ ปักธงของเราไว้ข้างใน เดินตามพระพุทธเจ้านะท่านพาไปนิพพาน เดินตามอันธพาลนั่นแหละมันพาไปนรก ไปอบายภูมิ มีคติประจำจิตไว้ วันนี้ อาจจะได้ฟังธรรม เมื่อวานกล่าวถึงหลวงปู่ทองรัตน์ ท่านจะมาวันโกนนี้แหละ นะ ก็คืนนี้ ท่านจะอยู่กับเราสองราตรีวันโกนกับวันพระ หลังจากทำวัดเย็นเสร็จค่ำๆประมาณทุ่มหนึ่ง โดยประมาณเราก็ ฟังธรรมกรรมฐานกัน ฟังหลวงปู่เทศบ้าง ฟังแต่หลวงพ่อเทศ เบื่อแล้วนะ ให้หลวงปู่มาเทศ ให้เราฟังกัน ปกติฉันจะเทศอยู่ตาม ทั่วไป ตามยุโรปอเมริกาออสเตรเลียท่านไปหมด ท่านเป็นธรรมกถึก สร้างบุญบารมีมาทางธรรมโดยเฉพาะนะ80 ปีแล้ว อายุท่าน